ผมจะเปิดคลิปทั้งที่ทุกคนอยู่ในนี้เลยนะ
โอเค76เอาพี่แก๊ง 76
อ่ะ ไป
เอาเลยเอาเลย
จัดไปเริ่ม
เอาเลยเอาเลยเลยเลย
เปิดยังไงอะพี่
บทใหม่ที่คุณว่านดีนะ
เปิดหน้าเองก่อนเอาไม่ใช่
<laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมอะไรก็พูดไปสิวันนี้
เออพูดไป
วันนี้ผมก็
อะไร
มาเล่นเกมอะไรก็พูดไป
โชว์ skill การวาดสิเอา
โอเคครับเปิดคลิป ละ
อืม
อันนี้เปิดคลิปละ
อืม
ไป
เอา
หึ
เปิดคลิปแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่
อะลองอะลองนะมันอ่ะ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม อุ้ยเสียงที่คุณเคย
โอ้เสียงเกมโคตรดังเลย
นี่นี่ไง
วาด
วาดหัว
เนี่ยมันจะวาดหัว
วาดหัว
หัวอะไรดีนะ
หัวอะไรดีนะ
เราต้องให้มันข้ามเส้นตรงนั้นด้วยนะเพราะว่าคนข้างล่างจะได้วาดต่อได้
อ๋อ
อ๋อให้มันติด
เอา
อ๋อเส้นตรงนั้นข้ามเส้นอะไร
ต้องข้ามเส้น
โอ้ย
ข้ามเส้นนี่คือต้องเลยมาใช่ไหม
เออ
ต้องข้ามเส้นโอเค
เออใช่ต้องเลยต้องเลย
โอเคโอเค
โหเราใช้เมาส์วาดอะ <laughs> แย่แล้วทุกคน
เว เว ลานานปะมันให้เวลาเรานานปะ
เวลามันเดิน
อ่าฉันตั้งไว้ช้าช้า
อุ้ยเอาแป๊บเดียวเอาไม่ต้องเอา นาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเสร็จแล้วส่งเลย
เออ
ฮะ
ไอ้
เขา
ฝึกวาดหรืออะไร
บอกวาดแค่หัวเขาบอกวาดแค่หัวไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอ็งวาดหัวอะไรมันเร็วขนาดนั้นอ่ะ
ใช่เขาวาดเที่ยวหัว
ดูในคลิปครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไม่ให้ดูด้วยเว้ย เฮ้ยวาดยากไหมนะฮะผมเปลี่ยนได้หมดอ่ะผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนู้นตัวนี้
เออ โอ้ยผมเริ่มวาดหัวให้แล้ว
เอ๊ะ หัวเหรอ
<laughs> เริ่มวาดหัวแล้ว มา
หัวใช่ไหม
อ่ะเสร็จแล้ว
รีบส่งงานเขาส่งเขามามามาพี่แก๊งส่งพี่อย่านานดิพี่ เวลาไม่เคยคอยใครนะพี่
เอออย่านะอย่านะ
เดี๋ยว
เออ
บอกให้ส่งมีแต่ฉันส่งอยู่คนเดียวนะเหรอ
นี่ผมส่งไปแล้วเนี่ย
เออ
ขึ้นมา
ยังไม่ได้ส่งเลยยังไม่ได้ส่งเลยใจเย็นดิรีบกันจังอะ
รีบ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 
เออศิลปะมันต้องใช้ พลัง
จิบินยา
เฮ้ยแต่ฉันก็
ที่มันผลงานศิลปะแบบ
มาเล่น
ถ้าขาย100 ล้านเนี่ยผมก็ไม่ซื้อ
อะไรอ่ะ
ตัว
ทำไมมาแค่นั้นอ่ะ
ตัวไรนี่
เอ้า
ผมว่าไอเนี่ย ผมว่าเหมือนเด็กอนุบาลเลย
โอ้ยถ้ามีอนุบาลแล้วฉันจะ ไม่
เดี๋ยวฉันไม่ได้วาดรูปสวยเหรอ
ไม่เด็กเนี่ยมัน โอ้ย ถ้าเรื่องวาดรูปสวยนี่ ผมก็ที่หนึ่งอะ
อย่าไม่ใช่ฉัน
อืม
ฉันกำลังวาดแบบ
อะไรอะไรผมไม่ชมคุณครับผมชมตัวเองอะไรอะไรคุณอะไรคุณพี่เก่ง
ชมตัวเองขาใช่ไหม
เออมันจะวาดแค่ขาใช่ไหม
อ๋อ โอเค ง่ายอยู่
ง่ายง่ายถ้าวาดขา
มีสีแดงทำไมถึงมีสีแดง
วาดขานี่ง่ายเลย อย่างขาเหลือง
เย็นด้วย
อะไร
yellow leg ขาเหลือง เป็นไง อุ้ย
อุ้ยเก่งเก่งอย่างภาษาจีนนี่ได้ไหม
ไม่ได้
โอเค เฮ้ยส่งงานส่งงานเร็วๆเวลาไม่เคยคอยใครนะขนาดคุณรอเขากลับมาเขายังไม่กลับมาเลยเขาเปิดตัวใหม่แล้วเขาบล็อกด้วยซ้ำอะไม่กลับมาเลยเขาเปิดตัว
ไม่ส่ง
ก็มันยังไม่หยุดรั
ใหม่แล้วเขาบล็อกด้วยซ้ำอะ เขาบล็อกด้วยซ้ำบล็อกด้วยซ้ำอะเขาบล็อกด้วยซ้ำอะ
ก เธอก็อย่าใจร้า
ไม่กลับมาเลยเขาเปิดตัวใหม่แล้วเขาบล็อกด้วยซ้ำอะไม่กลับมาเลยเขาเปิดตัวใหม่แล้วเขาบล็อกด้วยซ้ำอะ
ยมากสิ
เฮ้ยพูดถึงใครอะ
อะไรวะ เออเหมือนพูดถึงตัวเองปะ
ผมเสร็จแล้ว
คุณนะ
ไม่ใช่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 
ผมค่อย
ใครจะไปพูดถึงตัวเอง โอ้โหขับไปเลย
ดูผลงานแต่ละคนกันดีกว่า
โอเค
มาฮะคนแรกฮะ
เริ่มที่คนแรกครับ
มันจะมายังไง
คุณมินนลิมินารินฮะ
โอเคงั้นเตรียมกดนะ เริ่มด้วยการ
ดูว่าเขาจะวาดหัวอะไร
เอ
ไม่
เฮ้ย
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอหัวนี้นะ
โดนัท
โซนัส
โดนัทไง
มันไม่ให้เห็นหัวเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ไม่เคยเจอตัวนี้นะไม่เคยเจอตัวนี้นะ
อย่าบอก อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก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 
เข้าใจ นึกว่าใส่เอวลอยมาไงก็เลยเติม
โซ โดนัท
ไหนดูรวมดิ
100%
น่ารักน่ารัก
ไม่เป็นทออ่ะ
ไม่อะโซนัทผม
เป็นทอ
โซนัทผมใส่นวมด้วย
โซนัสที่เป็นไอ้แบรนด์ปะ
โอ้
เฮ้ยเอาวันทารุโตะ
อันนั้นโทนัสเฮ้
เอ๊ะอะไรอ่ะ เหี้ยนะตกลงพุง เหี้ยนั้นโตะไกลพันธุ์ เออดูดิทุเรศวะ
นารุโตะ
เออโตะท่าไหนวะเนี่ย
ลง
นารุโตะกลายพันธุ์ นี่หัวเป็น อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยไม่เห็นไม่เคยเจอ
เอ๊ะไม่เคยเจอ อ้าวผมเจอเหรอ
เอา
เอาตัวนี้เหรอ
ผมต่อมินเหรอ
เออ
นักฟุตบอลฮะนักฟุตบอลนะนักฟุตบอลฮะ
ในนี้ผมไม่เจอ เอออันนี้ดู
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ได้
โอเคผม
ไก่ไก่เตะบอล
เจอแต่บอล
เป็นไก่เตะบอล ผมไม่อยากวาดแขนเนี่ยผมไม่อยากวาดนิ้วอะผมวาดไม่เป็น อุ้ย
อ๋อ
<laughs> อ๋อ
ขนมปังอะเหมือนขนมปัง
อย่าบอกนะว่า
อุ้ย
อุ้ย
นี
อ่ย่าบอกนะว่า
ดูดีว่ะ
เออดูดีดูดีดูดี
ดูดีดูดีเออดูดีอะ
อย่าบอก
เฮ้ยดูดีดูดีดูดี
ดี
มีแบบว่าออกเส้นด้วย
อุ้ย
นี่นักบาสนักบาส
ผมว่า
ที่
ไม่ทำไม
จริงผมจะไม่วาดหัวนี้นะพี่ผมจะวาดอีกหัวหนึ่งนะ
ดูเหมือนดู
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แป๊บนึงขอย้อนกลับไป
โตะ
ชอบอ่ะ ในตัวลงพุง
โตะลงหง
เออใครก็สรรหาวาดเนาะใคร
มีขาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ก็วาด ผมดีกว่า
เริ่มไม่ขา
มาฮะรอต่อไปฮะ
เอาไปเลย
เฮ้ยส่วนหัว
แบบว่า
ผมจะวาดหัว
หัวเลยดีนะ
เออ วาดหัวเลยดีนะ วาดหัวนี้แล้วกันทีเนี้ย เนื้อแล้วตัวอะไรแบบนี้
อุ้ยใครวาดไม่ถึงเส้นเนี่ย
เออด่าเลยไหม
อีทิวแน่เลย
ในที่สุดก็เลิกสักท
ฉันแก้แล้วจ้าฉันแก้แล้วจ้าฉันแก้แล้ว
ี
เราฉันต้องวาดยังไงต่อวะ
จ้า
นี่มางี้เลย ฉันไม่รู้นะว่าคนก่อนหน้าเขาวาดมายังไงแต่ฉันจะ ทำให้มันสวยงามที่สุด
เออว่ะไอ้นั่นนารูโตะนารูโตะผมมันก็ทำนิ้วกลางปะ ไอ้ที่ผมทำอะ นารูโตะนารูโตะนิ้วกลางปะ
นั่น
แล้วก็
มารุโกะ มารุโกะอะเอาไป
มารุ มารุโกะ
เอาไปทำอะไรบ้านมารุโกะ
นั่นน่ะดิ
ที่ร้องซิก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 
ไม่ใช่นะอีคิวซัง
ซิก อ๋อ
คิดเรื่องมาหมด
อะไรอะไรคุณ อะไรคุณบิวตี้
อะไรหาเรื่องอีกแล้ว
เสร็จละ
ชอบหาเรื่องอ่ะดูดิ
เออคุณบิวตี้บิวตี้ฟูบิวตี้บิวตี้ฟู
ต้องการอะไรวะ ต้องการอะไรฮะทิวแกต้องการอะไร
ต้องการใจ
ไม่ให้
เหี้ยเรา เราชอบเฉย
ยี่ตบตบแบบมันใจอกหักว่ะ ดีนะมีน้อยบอก
อ่ะเดี๋ยวไปบล็อกก่อน
<laughs> ใจเย็น รอใครอ่ะ
เสร็จแล้วส่งไปแล้ว
ผมเสร็จคนแรกอ่ะ
เอง อ่าใคร
มินหรือเปล่า
ว่าเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ผมนะผมส่งแล้ว
แหมพี่เจ๊งอีกแล้วพี่เจ๊งอีกแล้ว
อ่าส่งแล้ว
นี่พี่เจ๊งอีกแล้ว
ไอ้ปะทูก่อน
ครับมี
สวัสดีฮะไฮ
ให้ คุณร้องไห้ผมเสียใจด้วยนะให้ คุณร้องไห้นี่ผมขอโทษที่ผมทำให้คุณร้องไห้
ลอง ทิว อุ้ยตุ๊กแกก็ร้องอะไรกันทำเนี่ย
เฮ้ยตุ๊กแกร้องไห้ปะ เราเป็นคนใสๆเราไม่รู้อะไรเนาะ
ไม่รู้สิครับ
อุ้ยทำไมมันวาดยากจังเลย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผมเป็นคนแบบนี้ตลอด
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้ที่หา
ว่ายสิหาผมมองว่าอยู่ ไอ้ห้องวัยรุ่น
หลายอย่างนะคะทั้งเสียงหมาเสียงตุ๊กแก
เออ เออ
เสียงอะไรเต็มไปหมด
แต่ไปหมดเลยเอ้ยเป็นคนที่ไหนนี่
โอ้
ว้าวนี่
มึงไม่เป็นคนทุกที่
คนทุกที่
คนทุกที่คนทุกที่
คนทุกที่คนทุกที่ อ๋อคนทุกที่
แมนแมนแมนอุ้ย
แม่น
อะไร
อุ้ย อันนี้โบแมนแล้วเด้อันนี้มันเริ่มโบแมนแล้วเด้
อะไรเนี่ย แมนแมนมันแมน เป็นคนแมน
คนแมน
อะไรวะ
อะไร
เชื่อมต่อใหม่ มันจะหลุด
พี่หลุดเหรอ
มันหลุด
โอ้ขนาดพี่ยังหลุดเลย
อันนึงลงสีใหม่เลย <laughs> ลงสีใหม่
ขนาดพี่ยังหลุดนับภาษาอะไรเขาจะไม่หลุดออกจากชีวิตเราอะ
ผมเอาปากกาแล้ว
เออ หลุดออกไปก็ดีแล้ว
เออ หมายถึงเขา
เองอ่ะหลุดไปไหนก็ไป
เย้
เฮ้ย
ของผมก็คือ
คือ
เออ
นะคุณมินาริมินารินไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอสูตัวสีนี้นะ
ผมสัมผัส
ไอ้ใช่กูพอรู้แล้วกูพอรู้แล้ว
เออทำไมไม่เคยเจอวะ
เออไม่เคยเจอ
มันไม่เคยเจอว่าพี่
ไม่รู้
ตัวอะไรเนี่ย
จิ้งจกปะอันนี้จิ้งจก
สุดยอด สุดยอด
ไม่ฉันตั้งใจ
สุดยอด
ให้มันเป็นตัวตุกเงินตัวทอง
เครื่องจักรกลสังหารเนี่ยเออเครื่องจักรกล
อ๋อ
เออ
สังหาร ผมว่าอะไรวะอ๋อ
อุ้ย
โอ้ย
บล็อกโคลี่
อุ้ย
ตัวนี้ไม่เคยเจอตัวนี้ไม่เคยเจอตัวนี้ไม่เคยเจอ
บรอกโคลี่
บล็อกโคลี่เฟกเกอร์ พุ่งอีกแล้วทำไมผมก็ตูนพุ่งตลอดเลยวะ
พุง มีแต่พุง
พุ่งอีกแล้ว
นี่กางเกงโหลดต่ำนะพี่ดูไหมแบบเมกาเมกากางเกงโหลดต่ำ
นี่
อุ้ยมีสไตล์ว่ะโห
วิเท่ว่ะ
โอ้ย
เท่ว่ะมีสไตล์
พุ่งอีกแล้ว
มีสไตล์ว่ะ
ทำไมต้องลงพุงตลอดเลยวะ
สูงลงพุงด้วยพี่
กินผักไง กินผักต้องลงพุง
เอ้ยผมไม่เคยเจอนะผมไม่เคยเจอนะ
อุ้ย อุ้ยพี่ผมขอโทษเลยผมขอโทษเลย
ไอ้เจ้า รู้สึกผิดเลยว่ะ
ผมขอโทษ
โอ้โหมิน
อุ้ยถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงที่ผมทำกระโปรงให้ไง
ช้าเลยไปเลย
ฮุลาฮุลา
นี่ไง
เออเฮ้ย
ใกล้ถือว่าเป็นตัวผู้หญิงไงเห็นไหมอุ้ยอันนี้ขอวาดดีๆแล้วกัน
แปลกๆนะ เออว่าดีๆมั่งดีกว่า
เออวาดดีๆวาดดีๆวาดดี
ติดเล่นมาต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วป่ะเดี๋ยวมันเสียชื่อ
ผมจะวาดกวนตีนทุกคนก็วาดดีๆเอาอะไรวะ
ๆเออ จะเสียชื่อแบบช่องชื่อดังชื่อช่องหนึ่งชื่อดังชื่อหนึ่ง
โอ้โห เอาว่ะชื่อดังสละ
ชื่อดังจะแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงไหนชื่อดังจะแล้ว
อุ้ย
เออ
ไม่อยากนึกภาพมันตอนถึงล้านซับเลยอะ
จะถึงไหมพี่
เรียก เรียกมาเรียกทิวทิวไม่หันมานะ
เออ
เออต้องเรียกไอที อุ้ยวาดเสร็จกันเร็วจังเลย
โอ้ยเป็นคนเสร็จเร็ว
ก็ผมมีความสามารถ
เออพวกผมมีความสามารถ ทำไมคุณช้าจังไง
<coughs> มีศิลปะอยู่ในหัวใจ
เรื่องของ
เออ
อยู่แล้ว
ฉัน
ศิลปะอยู่ในหัวใจกันออกมาจากหัวนมอะ
เรื่องของฉัน
เออคั้นออกมาเลยอะไร
กัน ตัดออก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 
ไม่ตัด
อันนี้คออะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เราต้องวาดคอเพิ่มใช่ไหมถ้ามาแต่
ผมทำให้ดูดีเลยอันนี้ผมจะทำให้ดูดีเลย เพราะว่า
ผมทำให้ดูดีเหมือนกัน
ผมไม่สามารถทำให้ดูดีได้เพราะผมวาดไม่สวย
เออ ที่ไม่มีความเข้ากันไม่มีความแมทไม่มี ไอ
เออเหมือนกันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีเงินด้วยตอนนั้น
เออเชื่อ
ไหนบอกว่าทุกคนวาดเสร็จกันแล้วทำไมผม
เออ ไหนเองวะเองทำงานได้ 300 หายไปเลย
ตอนไหนทุกคนบอกทุกคนวาดเสร็จกันแล้วผมยังนั่งรอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แป๊บนึงสิ
ศิลปะที่กลั่นออกมาจากใจมันต้องรอนานๆป่ะมิน
ตะกี้ยังเร่ง ฉันอยู่เลย
ส่งงานครับส่งงานครับ
เสร็จแล้ว <coughs> อย่างสวยอะพูดเลย
เออ
เป็นรูปเป็นร่างแน่
เราเข้ากันอยู่แล้วฝีมือพวกเรามันก็ พอๆกันอยู่แล้วว่าแต่ละคนอ่ะ
เออ แค่หลับเนี่ยผมหลับตาวาดแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โห ถามจริง
จริง
นี่ก็จะ
อันนี้ผมกำลังหันหลังวาดอยู่นะผมหลับตาแล้วผมหันหลังวาดอยู่กับพวกคุณอยู่นะตอนนี้
เฮ้ยอันนี้ผมใช้ตีนนะเนี่ยใช้ตีนคลิกเมาส์เนี่ย
เฮ้ย ผมใช้เส้นผมอะ
หลับตาใช้เท้าด้วยเอ้ยใช้เท้าดิ
ผมใช้เส้นผมของผมอะสะกิดที่เมาส์อะ
ผมใช้ลมหายใจผมอ่ะผมใช้ลมหายใจผมควบคุมอ่ะ
โอ้
ผมใช้จมูก
ทุกคนเพอเจอกันไปหมดแล้ว
ผมเชื่อมจิตมาฮะ คุณมินาริมินาริน
<coughs>
beautiful ของผม
มาเลยคนแรก
ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอคออะไรแบบนี้เลย
ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอเหมือนกัน อ๋อเคยเจอนี่หว่า
<laughs>
อย่ารู้สึกผิดเลยว่ะ
ไม่เคย
เฮ้ยเสียดายกู
แล้วหน้าคนละสีด้วย ตอนแรกจะว่านี่เป็นโกโจแต่ว่าจำไม่ได้เลยว่าคนใส่แว่นแล้วกัน
อ้าวแล้วคนใส่แว่นนะเนี่ย
อันนี้แว่นเหรอ
แว่นแว่น อุ้ย
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอคออะไรแบบนี้เลย
ไม่เคยเจอ
อุลตร้าแมน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยพุงอีกแล้ว
ก็ว่าทำไมไม่เคยเจอ
ทำไม
ไอ้หมอนี่นี่เอง
ทำไม ทำไม ทำไมทำไมต่ออย่างทำไมของทุกอันมีแต่พุงวะ
มันชอบวาดพุงอ่ะ พี่มันเริ่มจากที่พี่วาดพุงอ่ะแล้วทิวมันก็อยากวาดพุง
มันรู้ปะเนี่ย ไม่ปะทูมันว่าคนแรกเลยพุงอ่ะ
เอาเหรอไม่พี่อ่ะ
มันคนว่าทั้งสามครั้งเนี่ยมันคนเดียวเลยอะ
ทำไมวะ
ไม่เห็นแล้วต้องเป็นรูปผมด้วย ผม
หมิง
เฮียเป็นอะไรกับพุงวะ
นี่ ไอ้โลน สไตล์ไง เฮ้ยผมชอบรูปพี่ภูมิอ่ะ
ไอ้พุงลูกอัดเลยไอ้บรอกโคลีมีพุงนาโตะมีพุงอุลตร้าแมนมีพุง
บันทึกไว้ได้ไหม ไม่บันทึกดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ก็สวยจริงๆอันนี้ก็สวยนะ
โอเค
<laughs> พ่อมด ว่าตอนแรกวาดคนใส่แว่น แล้วกลายเป็นพ่อมด
บายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
บาย
พี่จบคลิปให้ผมหน่อยดิ
บ๊ายบาย เอาละครับเราก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ใครนะ
มินาริ
มินาริด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> ไปจบคลิป